สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Channel Big way i am นะครับกับรายการชื่อว่าลองกินดู คราวนี้ก็จะมากินหมูสะเต๊ะนะครับกับของร้านสมมิตรนะครับ อยู่ที่ตลาดเงินวิจิตรนะครับ อยู่ตรงวงเวียนใหญ่ถ้าใครไปก็ลองชิมกันได้นะครับวันนี้ผมซื้อมาประมาณ ยี่สิบ กว่าไม้เนี่ยครับเดี๋ยวจะลองกินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก่อนกินก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนี่วันนี้ส่วนรูปร้านชื่อร้านผมจะ ขึ้นไว้ประมาณตรงนี้ตรงนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านเขาด้วย โอเคนะครับ ผมจะเริ่มแล้ว ปึ๊บเริ่มจากหมูก่อนนะครับ นี่ จะมีน้ำน้ำนี่มา หมูแบบอร่อยเลยครับ นิ่มหมักมาดีมาก นุ่มด้วย อืม อันนี้ผมอาจจะกินไม่เยอะนะ แต่จะมารีวิวรสชาติให้ดูเฉยเพราะว่า ไม่ไม่ได้ทำเป็น เอ เอส อะนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ อืม น้ำจิ้มเขาดีเลยนะ แล้วก็หมูเขาก็นิ่มเข้ากันเลย อืม อันนี้ขนมปังครับ ลองกินขนมปังกับ แกะขนมปัง ปึ๊บ ขนมปังเขาไม่ปิ้งมาให้ผมครับ เพราะว่า ผมสั่งเขาเขาเลยแบบกลัวมันจะไม่อร่อยก็เลยมาปิ้งเอง อื้อหือ อย่างนี้ หมูพอดีคำ นี่กินทั้งคำเลยกินคำเดียวก็ได้นะดู อืม เนาะ กินลองกินน้ำคู่กับน้ำอารมณ์นะน้ำป๊อป อ่า <coughs> ขออภัยครับ ที่เลอ มาต่ออันนี้ไม้ที่ห้า กินไม่หมดหรอกผมจะลองชิมให้ดู นี่น้ำจิ้ม ดีมาก ก็ เออ อืม คำเดียวหมด ตัวหมูเนี่ยบางไม้มันจะมีมันแทรกนิดนึง แต่กำลังดีอ่ะบางอันอาจจะไม่มีเลย แต่ถ้ามีมันนิดนึงแทรกก็แล้วแต่คนชอบนะต้องพูดก่อน ก็ประมาณนี้ ไงก็ฝากติดตามร้านร้านนี้ด้วยนะครับเป็นหมูสะเต๊ะที่อร่อยมากอยู่ในวงเวียนใหญ่ขายมานานแล้วล่ะ ถ้าใครเคยกินก็ฝากคอมเมนต์ก็อะไรก็ได้นะครับ ก็ติดรับชมทุกอย่างนะครับก็จะพัฒนาให้ดีขึ้นแล้วเรื่องอาหารก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ถ้าใครเคยกินแล้วยังไงก็ฝากร้านนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ย้ำอีกรอบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับลองรายการลองกินดูจะกินอะไรเดี๋ยวคุณติดตามกันเลย ไป เออเดี๋ยวผมขอกินอย่างอื่นเล่นๆอันนึง นี่ไม่เกี่ยวนะ ผมเก็บกุ้ง ไม่ได้เข้าเฟรมอ่ะ